มีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับว่าทำไมซื้อสเปรย์น้ำกาย Refresh ไปใช้งานแล้ว แต่ทำไมยังมีเหงื่ออยู่ ผมจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบในการดับกลิ่นกายนะครับ โดยสเปรย์ตัวนี้นะครับไม่มีสารบล็อกเหงื่อครับ เพราะว่าการบล็อกเหงื่อนะครับทำให้เกิดปัญหาตามมาครับมากมายรูขุมขนที่อักเสบบริเวณใต้รักแร้ที่เราใช้ในกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์อื่นในท้องตลาดนะครับ เกิดปัญหาพวกเป็นหนองบ้าง เป็นฝีบ้างครับ บางคนถึงขั้นรักษาคือยิงเลเซอร์บ้างอย่างเงี้ยครับ นั่นสาเหตุเกิดจากว่ามีสารตัวหนึ่งครับที่ใช้ในการลดเหงื่อ นั่นคืออลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตนั่นเองครับ ซึ่งตัวของผลิตภัณฑ์ ตัว Refresh ตัวนี้ครับไม่มีครับ เพราะว่าคำนึงถึงความปลอดภัยครับ และที่สำคัญคือคำนึงว่าใช้แล้วไม่ทำให้เกิดโรคนั่นเองครับ จึงไม่ใส่สารตัวนี้ลงไปครับ แต่ว่าเราเองนะครับใช้นวัตกรรมครับที่ใช้ในการดับกลิ่นกาย โดยการใช้ ตัวของสารที่อยู่ในนี้ครับไปลดการสร้างแบคทีเรียนั่นเองครับ ลดการสร้างแบคทีเรียลงทำให้แบคทีเรียเองมีการเติบโตที่ลดลงครับ เมื่อลดลงนะครับ หรือเจริญเติบโตได้ช้านะครับ ก็จะทำให้การเกิดกลิ่นตัวเกิดได้น้อยลงครับ เมื่อมีเหงื่อออกมานั่นเองครับ เพราะว่าตัวแบคทีเรียเองครับเขาไม่มีการไปทำปฏิกิริยากับเหงื่อครับกลิ่นตัวจึงไม่เกิดขึ้นนั่นเองครับ อันนี้นะครับก็เป็นรีวิวอีกท่านหนึ่งนะครับที่ที่ได้ทำการสั่งซื้อสเปรย์รับกลิ่นกาย Refresh ของเราไปครับ คือตัวนี้นะครับ เขียนมาว่ากลิ่นไม่มีครับ สูตรที่มีแอลกอฮอล์มีน้ำหอมนะครับ ประสิทธิภาพดีมาก เนื้อสัมผัสสเปรย์น้ำแห้งไวครับ ในที่สุดก็ตามหาสเปรย์ที่ดับกลิ่นได้ดีมาก เหงื่อออกคือไม่มีกลิ่นตัวเลย ประทับใจมากของเขาดีจริง ๆ สเปรย์ตัวนี้นะครับเป็นสเปรย์ที่น่าเลือกใช้ครับ เป็นสูตรน้ำใช้ง่าย มีความปลอดภัยสูงนะครับ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะครับ ไม่ทำให้เกิดการแสบครับ เพราะไม่มีแอลกอฮอล์ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้ครับ เพราะว่าไม่มีน้ำหอมนั่นเองครับ รวมถึงไม่เปื้อนเสื้อผ้าเพราะเป็นสูตรน้ำครับ ไม่ทิ้งคราบเหลืองครับผม และที่สำคัญนะครับ ใช้แล้วไม่อารมณ์เสียไม่เหนอะหนะนั่นเองครับ